สำบายดีพี่น้องสุผู้สุคนครับ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้ามารับชมทางช่องเพชรหนองด่าน channel นะครับเนาะ ในช่วงคุยเรื่องหวยรวยทางลัดครับผม กับแนวทางหวยลาวเนาะครับเนาะ จับคู่หวยลาวยุคใหม่ครับผมวันพุธที่10 สิงหาคมเนาะครับเนาะ จับคู่หวยลาวยุคใหม่สันวะมาจับคู่แม่นๆครับผมมา ติดตามกันครับผม สำหรับผู้ที่เขามารับชมไม่กะใส่วิจารณ ญาณในการรับชมนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเพราะว่าทางช่องเฮา นำเสนอ เป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ 3-4 งวดซ้อนมานี่ถูกครับผม ถูกทุกงวดเลยครับผม งวดมือนี่ก็ถูกครับผมเพิ่งออกไปเมื่อกี้ออกแล้วก็อัดต่อเลยครับผม นี่ครับสถิติที่ผ่านมา นี่ครับ จับคู่หวยลาวยุคใหม่ครับผมงวดประจำวันจันทร์ที่8สิงหาคม เลขที่ออก นี่ครับผม เพิ่งออกมันมาเลยครับออกผมก็ทำคลิปต่อเลยครับผม952808เนาะครับเนาะ952808งวดประจำวันจันทร์ ที่8สิงหาคมเนาะครับเนาะ นี่ครับของเฮามีบน28ครับผม28เฮามีแล้วก็ตัวเด่นเฮาก็มี2เนาะครับเนาะอาจจะไม่มี8แต่ว่าเฮาก็ยังมี2ชุดบนเฮาก็มี28ครับ2ตัวบนชุด2ตัวบนมี28ครับผมนี่คือ จับคู่หวยลาวยุคใหม่เนาะครับเนาะทางช่องเพชรหนองด่าน channel ของเฮา จับคู่ออกมาก็มี28ครับผม ส่วน ตัวเด่นของเฮาก็มี82เนาะครับเนาะโอ้ยเลขวิ่งเนาะครับเนาะ นี่คือสถิติงวดวันจันทร์ที่8เนาะครับเนาะเพิ่งออกมาครับออกเดี๋ยวนี้ผมก็อัดคลิปต่อเลยครับผม จับคู่ต่อเลยครับ82เนาะครับเนาะนี่82เลขล่างของเฮาก็มีครับผมนี่ชุดล่าง28คือกันครับผม นี่ครับถูกนี่คือชุดเลขล่างเนาะครับเนาะ นี่ชุดเลขล่างงวดประจำวันจันทร์ที่8นะครับเนาะถูกอีกครับผมเข้าอีกครับ ทีนี้ชุดเลขวิ่งนี่คือตัวที่มันออกครับผมเลขล่างจะออก28 08นี่คือเลขบน808เลขบน แต่เลข28นี่คือเลขล่างครับผมนี่เลขล่างเขาจะออกแบบนี้ครับสำหรับผู้ที่เขามารับชมไม่อาจจะบ่ทันเข้าใจปานใด ในผลออกฉลาก หวยลาวเนาะครับเนาะ 9 5 2 8 0 8 2ตัวกลางนี่คือเลขล่างครับผม และสำหรับงวดประจำวันจันทร์ที่8นี่เข้าอีกครับผมงวดที่4ครับผม นับจากงวด แนวทางหวยไทยรัฐบาลไทยวันที่1สิงหามาถูกทุกงวดครับผมสามารถย้อนดูคลิปเก่าคลิปหลังได้ นะครับบ่ว่าจะเป็นแนวทางหวยลาว หรือว่าแนวทางหวยรัฐบาลเนาะครับเนาะแต่สำหรับมื้อนี้ นี่คือสถิติที่ผ่านมาเนาะครับเนาะ ส่วน มื้อนี้เราจะมาจับคู่หวยลาวยุคใหม่ งวดประจำวันพุธที่10สิงหาคม 2565ครับผม โอ้เสียดายครับผมทางช่องเอานำไปเสี่ยงโชคกะ28มีครับผม หวยถูกแต่คนบ่ได้เงินครับผมเป็นหยังก็เป็นจังซั่น เพราะว่าผมซื้อตะบนครับบ่ได้ซื้อล่างเลข28ออกล่างครับผมโอ้เสียดายครับ แต่ว่างวดเมื่อวานนี่ งวดเมื่อวานผม ถูกครับผมงวดที่ผ่านมาหันได้เงินใส่ครับผม ทางช่องเฮากันนำไป ประกอบการเสี่ยงโชคลองเบิ่งเนาะครับเนาะ ถูกครับผม งวดนี้ถูกหวยหวยถูกแต่บ่ได้เงินครับผมซื้อตะบนหวย28ออกล่างครับผม <laughs> อ่ะติดตามกันครับผมสำหรับงวด พุธที่10สิงหาคม2565มีตัวใดเนี่ยจับคู่มาแล้วครับผม กับทางช่องเพชรหนองด่านอ่ะรับชมติดตามกันครับผม สำหรับผู้ที่เขามารับชมถ้าถูกใจ กดไลค์กดแชร์กดติดตามได้เด้อครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจและจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่จากทางช่องเนาะครับเนาะ อ่ะ เราจะไม่พุธที่10ของเฮาก็มี นำกันอยู่64 91 82 52 43แล้วก็07ครับผมนี่งวดประจำวันพุธที่10เนาะครับเนาะ พุธที่10สิงหาคมครับผม นี่คือชุด2ตัวบนเนาะครับเนาะนี่คือเลขบน ถูกใจว่าถูกใจจังใดกะ คอมเมนต์พูดคุยกันครับผมถ้าถูกใจก็ซอยกดติดตามกดรูปกระดิ่งให้ในด้วยครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจในการ ตามคลิปงวดต่อไปครับผมทางช่องเฮากะตามมาตามสูตรครับผมโปรดสังเกตเนาะครับเนาะผู้ใด ที่เพิ่นติดตามมาประจำเพิ่นจะเข้าใจครับว่าสูตรหนึ่งนี่บ่เคยพลาดครับผมแม่นครับรับประกันได้4งวดซ้อน รับประกันได้ครับผมเริ่มตั้งแต่วันที่1สิงหาหวยไทย ต่อไปเทิงบนล่างครับผมหวยไทย1สิงหาถูกหมดครับ94ข้างล่างเป็น4114ถูกหมดครับผม ย้อนดูได้ทุกคลิปครับผมสามารถย้อนหลังดูได้ครับ อ่ะสำหรับตัวเด่นงวดประจำวันที่10สิงหาเนาะครับเนาะ มี 4 2 6ครับผมสามารถนำไปประกอบกันเนาะครับเนาะสำหรับ ตัวเด่น และชุด3ตัวตดของเฮานะครับบางคนก็อาจจะมันชุด3ตัวของเฮากะมีตัวได้แน่กะ นี่นำกันอยู่3ชุดครับผมอ้าวชุดที่1ก็มี3 0 7ชุดที่2ก็มี6 3 9 4 8 1ครับผม นี่ครับผม ชุด3ตัวโต๊ดเนาะครับเนาะมักชุดใดหรือว่า ชื่นชอบตัวใดก็สามารถนำมาจับใส่กันได้ครับผมแล้วแต่ดุลพินิจไผมันเนาะครับเนาะโชคมันไผมันบ่คือกันครับผมทางช่องเฮาก็นำเสนอเป็นแค่เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ ก็บ่ฮู้ได้ว่าตัวไหนจะออกเนาะครับเนาะ เป็นแนวทางเพื่อได้ เสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ อ่ะ ทีนี้ก็มาถึงขั้นชุด2ตัวล่างเนาะครับเนาะ2ตัวล่างของเฮาก็มีนำกันอยู่6คู่คือเก่าครับผม7 6 3 9 8 4 1 3 9 0 3 5ครับผม นี่ครับ ชุด2ตัวล่างนี่คือเลขล่างเนาะครับเนาะ สามารถนำไปประกอบการเสี่ยงโชคครับผมขอให้ทุกคนโชคดีเนาะครับเนาะที่เข้ามารับชม และขอบคุณทุกคนครับที่ ช่วยกดติดตามให้ทางช่องเนาะครับเนาะขอบคุณหลายครับผม ทางช่องจะพยายาม จับคู่ให้แม่นที่สุดครับผมเพื่อ พาวิกฤตความเขาอยากมาแพงไปน้ำกันเนาะครับเนาะ สำหรับสุดท้ายเนาะครับเนาะ เลขวิ่ง จะมี3ตัวครับผม ก็พอได้ไปลุ่นครับผม สามารถนำไปประกอบกันได้ครับผม กับ ตัวเด่น เนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่เขามารับชมกะซอยกดติดตามครับผมถ้าถูกใจ มักชื่นชอบตัวใดกันนำไปครับผมประกอบการเสี่ยงโชคเนาะครับเนาะ ทางช่องกับบอสนับสนุนให้เล่น หวยใต้ดินนะครับเด้อ เป็นไปได้ถูกใจตัวใดกะ เล่นให้มันถูกกฎหมายครับผมจะได้บ่มีปัญหาเนาะครับเนาะ เลขวิ่งของเราก็มีกัน3ตัวครับผมก็มี4 5 7ครับผมนี่คือชุดเลขวิ่งของเราเนาะครับเนาะ สำหรับผู้ที่ชื่นชอบหรือว่ามักตัวใดนั่นก็นำไปครับผมประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผมสำหรับงวดประจำวันพุธที่10 สิงหาคม 2565ครับผม นี่ครับ ทางช่องเราก็จะ ทำวงกลมให้ คือการคัดให้เหลือหน่อยตัวลงให้ง่ายสะดวกกับการนำไปเสี่ยงโชคครับผม ชื่นชอบในวงกลมของ ทางช่องวงไห้หรือว่าอยู่นอกวงกลมกะ ได้ครับผมสามารถนำไปประกอบการเสี่ยงโชคได้ครับผมเพราะว่าคนเฮากะ โชคหมานหรือมักบ่คือกันเนาะครับเนาะบางคนอาจจะมีตัวเลขในใจนี่ครับผม ทางช่องเฮากะ วงกลมให้ครับผม76 84แล้วก็35เนาะครับเนาะ เหลือนอกวงกลมไว้3ชุดครับผม ส่วนชุด3ตัวโต๊ดของเฮานี่ก็ขอวงกลมไว้ที่481ครับผม เนาะครับเนาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบเลข3ตัวเนาะครับเนาะ ส่วนตัวเด่นๆของเฮากะ นำไปพิจารณาครับผมว่ามีบ่มีกับเบิ่งประกอบกันหลายๆอาจารย์สำนักเพิ่นเนาะครับเนาะ ว่าสำนักไหนตรงกันก็นำไปเสี่ยงโชคครับผม ส่วนชุดบน2ตัวบนของเฮากะ ขอวงไว้ที่64 91เนาะครับเนาะ43ครับผมนี่ก็ เลขที่ทางช่องคำนวณหรือว่าชื่นชอบเนาะครับเนาะ บอกว่าคุณผู้ชมหรือ FC จะ ชอบบ่ชอบมักบ่มักคือกันจังไดกะแล้วแต่ครับผมแต่ว่าทางช่องเฮาก็นำเสนอเป็นรูปแบบ เพียงแนวทางเนาะครับเนาะ แนวทางหวยลาวยุคใหม่ครับผม หรือใส่คำสโลแกนใหม่ครับผมจับคู่หวยลาวยุคใหม่ครับผม สูตรหนึ่งนะครับเนาะ ผู้ที่เข้ามารับชมประจำจะเข้าใจครับสูตรไดแมนบ่แมนช่วงนี้ผม สูตรหนึ่งเข้าตลอดครับผม4งวดซ้อนครับผมกล้าบอกได้เลยนับตั้งแต่วันที่1สิงหามา แล้วก็ ทางหวยลาวเขาก็ สัปดาห์ละ3มื้อนะครับเนาะจันทร์พุธศุกร์ ถูกทุกงวดครับผม เข้าตลอดครับผมสามารถติดตามรับชมคลิปเก่าๆได้ครับผม ถ้าชื่นชอบจังได้ก็ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แน่เลยครับเป็นกำลังใจ ให้กับทางช่องเฮาครับผมจะได้รับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ก่อนหมู่นะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็คงจะพอแค่นี้ครับผมพบพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ ขอให้โชคดีโชคมานทุกคนนะครับเนาะสวัสดีครับ